สวัสดีคุณผู้ชมดีที่ค่ะ ตอนนี้อยู่ชั้น Coss Moss นะคะ กับเกม The Sims Pet Story นะคะ ตอนนี้ก็ EP ที่ 6 หรือ 7 ว่าจำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากที่ต่อกันมา เราได้เรียนรู้การวิถีอุ้งเท้านะคะ แล้วตอนนี้คือเดี๋ยวเวลารอ quest ใหม่ค่ะ มาค่ะ เราจะมาใช้ชีวิตประจำวันกันนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบ คือเราต้องการเขาขับถ่ายโดยด่วนค่ะ และนี่ค่ะ ฉันวาดรูปแซมเสร็จแล้วเป็นยังไง เราขายได้ตั้ง500แน่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำเสร็จก่อนนะคะแล้วมาถ่ายรูปกันเลย เอ๊ะวิมีม่านตรงนี้สักหน่อยน่าจะดีนะ เนี่ยมันมีม่านหมดเลย ดูสิว่าแป๊บหนึ่งนะคะ ม่าน ไง แล้วห้องเราไม่มีม่านเหรอ เราซื้อม่านซะหน่อยดีกว่า นี่ขนาดเรายังเป็นหนี้อยู่นะคะ ก็ยังจะแบบเหลือเงินไว้ทำแบบ <laughs> ขอทำอะไรไร้สาระ เอ้ยช่างเถอะค่ะ เราคงไม่ได้ฝันไปเนาะนี่ไงวิธีอุ้งเท้ายังอยู่เลย เฮ้ย แล้ววันนี้เราจะทำอะไรดีคะ ไหนๆเราก็ยังไม่ค่อยง่วงแล้ว เราพาแซมไปเดินเล่นกันดีกว่าเนาะป่ะแซมไปเดินเล่นตอนเช้าๆกัน แซมจ๋า แซม
Glurm is fathom.
ป่ะ ไปเดินเล่นกันดีกว่านะวินี่เพิ่งบ่าย
Glurm. Uwufu.
3เองนะเนี่ยป่ะเดี๋ยว เอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วเนาะ วาดภาพดีกว่า วาดภาพนิ่ง วาดภาพนิ่งคืออะไร อ๋อ โอ้ยนี่ไง มาวาดภาพเจ้าแซมตอนทำลายข้าวของนี่แหละ จะได้เป็นหลักฐาน นี่เจ้าแซม เรียบร้อย ชอบทำลายข้าวของนี่นะกูวาดรูปเป็นหลักฐานเลย เวลามันเถียงเรานะคะ จะได้แบบเถียงไม่ได้ค่ะว่า มันไม่ได้ทำลายนะคะ เอ้ยวาดวนไปค่ะ วาดวนไปค่ะ วาดวนไปค่ะ ใกล้สำเร็จแล้วนะคะว้ายตาย3 ทุ่มแล้วเหรอนี่ ตายค่ะเพิ่งดูเวลานะคะ โอ้โหหยุดว่ายก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่านะคะเอาเป็นแบบ อยากลองกินอาหารสำเร็จรูปดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างไหนขอดูหน่อยสิ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไม่เห็นค่ะแล้วมันก็ยัดเข้าไปทั้งกล่องกันเลยเหรอ มีอะไรบ้างอ่ะ อุ๊ยมีสเต็กไส้กรอกแล้วก็เหมือนจะเป็นแบบ ถั่วเนาะโอเคไม่เป็นไรอ่ะ จุบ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 มันก็ยังดีนะคะ เฮ้ย แซมอ่ะ ฉันให้ขนมนะแซมแป๊บหนึ่งนะ
Ooh, Waru, Pipfif. Ushibana? Ujish.
แต่วันนี้ก็ผ่านมา1 วันแล้วนะ quest จะไปขึ้นอะไรอะ อะไรอะไรบทที่8ปริศนาลักพาตัวเจ้าปูว้าย นี่ก็ดึกมากแล้วฉันน่าจะเข้านอนสิคืออะไรอะลัก อะไรอะมันให้เราเข้านอนอะปริศนาลักพาตัว อะไรอะ จะเกิดการลักพาตัวเหรออุ้ยเราจะทำไงอะเรา quest มันให้กูนอน แซมมึงเอาใครอะไหน อะไรอะแล้วเราจะทำยังไงเราไม่ให้ละแซมโดนลักพาตัวไม่ได้หรอ มันต้องเข้านอนด้วยอะ คือกูต้องเข้านอนอะ เสียงอะไรนะใช่สัญญาณการขโมยหรือเปล่าตายโหง ไอ้แสมหาย โอ้ย แซมมานี่นะเจ้าหนูมันไปไหนกัน โอ้ย แซมหายจริงด้วยโทรศัพท์ ฉุกเฉินฉุกเฉิน สถานีตำรวจสถานีตำรวจสถานีตำรวจเดี๋ยวด่วน
Was Tink Kralasit.
หัวสถานีตำรวจค่ะอะไรอะคุณผู้หญิงพวกเรากำลังยุ่งมากเลยตอนนี้คงช่วยอะไรไม่ได้บางทีคุณน่าจะลองสำรวจแถวละแวกบ้านคุณก่อนเผื่อจะพบสุนัขของคุณโอ๊ย เดี๋ยว หยุดก่อนได้ไหม ฉันน่าจะสำรวจดูในบ้านก่อนดีกว่าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วมันจะมีอะไรอ่ะลืมไปแล้วว่าเราต้องสำรวจไหนไหนเดินดูรอบๆสิเดินดูรอบๆ ตำรวจหาแซมไม่เจอฉันก็ต้องหาเบาะแสเองซะแล้ว ต้องการเบาะแสดูทั่วบ้านเพื่อสังเกตอะไรแปลกสิ่งแปลกปลอมดูอะไรแปลกปลอมกู ห้องนี้ มีไหมเดินดูสิเดินดู มีอะไรแปลกปลอมอ่ะ ห้องนี้ห้องครัว ที่สวน ก็ไม่มี ไม่มีอ่ะเอาไงอ่ะหน้าบ้านก็ไม่มี เดี๋ยวอุ้ย โอ้โหแล้วมันพอเดี๋ยว <laughs> คุณผู้ชมเห็นไหมคะคือพอดูอย่างเงี้ย ปึ๊บ อีดอกกลมกลืนกับผมมากคืออะไรอะตรวจดูร่องรอย ตรวจดูสิ แก้วกาแฟ กลาวคาเฟ่เหรอ มาได้ยังไงเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นจะชอบกาแฟร้านนี้สักนิดน่าลองไปสืบที่นั่นดูเป็นที่แรกนะมันน่าสงสัยมาก ฉันจะไปที่ร้านกราวคาเฟ่เพื่อสืบดูว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นโอเคเจอกูเลย อันดับแรกคือกูไปเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนเป็นชุดลำลองค่ะ มันต้องมีเงื่อนงำบางอย่างนะคะ โทรศัพท์โทรหาแท็กซี่โดยด่วน แท็กซี่
Habasolamam.
มาที่นี่ดีกว่าใบแสงหมากูหาย
Akajuba Enumo Ifla.
โอเค
Bro. Iflata.
โอเคแท็กซี่กำลังจะมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวหาให้พร้อม เจอกูเลยใครบางอาจลักหมากู มายืนตรงนี้ก่อนมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้แล้วทำหน้า เศร้า ทำหน้าเศร้า เซมอ้าว กล่าวคาเฟ่นี่ไง แซมแม่จะต้องหาตัวหนูให้เจอให้ได้รอแม่ก่อนนะลูก แท็กซี่มาแล้วไปเร็วเร็วเร็ว มึงก็ยังจะเดินอีกเนาะ เร็วๆ ไปเจอเลยที่กล่าวคาเฟ่ถึงแล้วอุ้ย อีดอกร้านสวยนะว่าไม่ได้ เอาลดลงก่อน นั่น บล็อกนี่นาฉันต้องไปล้วงข้อมูลให้ ได้ว่าเขารู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องแซมหายตัวไปหรือเปล่า เดี๋ยวมึงเจอกูเลย เจอกูจ้ะ บล็อกใช่ไหมบล็อกทอตันเผชิญหน้า บล็อกเราต้องคุยกันมานี่เดี๋ยวนี้ บล็อก คุณทำอะไรกับเจ้าแซมหมาของฉัน ฉันไม่กลัวมึงหรอกนะคะ คุณพูดเรื่องของคุณอะผมไม่รู้เรื่องไอ้อย่ามาตีหน้าซื้อค่ะ กูพบหลักฐาน ฟังนะฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณเอาหมาของฉันไปทำไม แต่ฉันห่วงมันมากๆ แล้วแซมก็อาจจะกลัวมากๆด้วย ฉันไม่อยากให้มันเป็นอันตรายอะไรทั้งนั้น เข้าใจไหมคะ
Nab, nab.
หมากูค่ะสำคัญที่สุด อะไรอะก็ได้คุณผู้หญิง ผมเองก็ไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเปียกนั่นเหมือนกัน รีดเอามันไปไว้ที่บ้านร้างแล้ว แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะ ว่าให้ระวังตัวให้ดี ถ้าคิดจะไปที่นั่น เพราะว่ารีดน่ะไม่ใจดีหรอกนะ ยอมง่ายจัง เจอกูเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันจะมาจัดการกับกูทีหลังนะบล็อก ระหว่างนี้ฉัน ขอไปหา
Haba som lamon.
หมาฉันก่อน
Ashaguba Hairmo.
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน บังอาจเอาหมากูไปเดี๋ยวเขาเจอกูเลย บ้านร้าง
Ibla.
ไปที่บ้านร้างค่ะ
Yeah, bro. Hey,
อุ๊ย เดี๋ยวนะ อุ๊ย หล่อจังเลยนะคะ เดี๋ยว ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือกูต้องไปหาแซม ฝากไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกูจับบล็อก เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวกูจะคิดบัญชีทีเดียว ถึงแล้วค่ะ บ้านร้าง ยังไงฉันก็ต้องหาแซมให้เจอให้ได้ อู้มีสองชั้น นั่นไง แซม วิ่งไป ฮะ ฉันกลุ้มใจจะตายอยู่แล้ว ต้องให้ทำให้เขาสารภาพว่าทำอะไรกับแซม สารภาพมาเดี๋ยวนี้ว่าทำอะไรกับแซม เผชิญหน้า เจ้าแซมของฉันอยู่ไหน อ้ายมันผลักฉัน มันผลักฉัน อุ้ยใครอะอุ้ยอัศวินขี่ม้าขาวของฉัน สู้เขาค่ะโทมัส สู้เขาค่ะ
Oh,
สู้เขาโทมัส สู้มัน
Scab.
ฆ่ามันเลยโทมัส ฆ่ามัน เฮ้ย สู้ๆนะคะโทมัสค่ะ อ้า
Oh,
อ้า
oh,
สู้เขาค่ะโทมัส
Scab.
สู้ๆเขาค่ะโทมัส
Overdue. Oh.
เดี๋ยวนะ แทนที่ระหว่างเนี้ย อุ้ยเก่งมากเลยค่ะโทมัส แทนที่ระหว่างนี้นะคะมึงน่าจะไปหาหมา มันหนีไปแล้ว โทมัส เฮ้ย แซมเจะเพื่อนญาติดีจะจุดที่แกไม่เป็นไร แซม เดี๋ยว เราต้องให้ความรักกับแซมก่อนโดยการเครียดขนม มึงหยุดอาบน้ำก่อนสิ แซม แซมลูก แซมเป็นไงบ้าง
Ooh, Waru. Pipfith. Ushivana? Ooh, geez.
โอเค โอ้ยแซมปลอดภัย โอเค กลับบ้านกันเถอะจ้ะแซม ไว้ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนนะ มีใครบ้างนะ มีรีดกับบล็อก เดี๋ยวเจอกูจ้ะ กลับบ้าน โอเค เราโทรหาแท็กซี่แล้ว เฮ้ย แซมดีจังเลยที่แกไม่เป็นอะไร เช้าพอดีเลยเนาะ ถึงบ้านยังปลอดภัย เอ๊ะ มีโน้ตอยู่บนห่วงยางหน้าบ้านด้วย ฮะ อ๋อ อุ๊ย อะไรอ่ะ อ่านโน้ตซิ อ่านโน้ต อะไรอะคะ ผมรู้ดีว่าของชิ้นนี้ไม่สามารถชดเชยกับเรื่องที่พวกเราทำลงไปได้ แต่บอกว่ามันจะช่วยคุณเอาชนะไดอาน่าได้นะครับ บล็อก อุ๊ย เป็นคนดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวแต่เราย้ายไปไว้ที่สวนก่อน โอเค โอเค ปึ๊บ โอเค เฮ้ย จบเรื่องสักทีนะแซม ยังไงก็ ยังไม่ขอบคุณบล็อกอะ มันพักค่ะ เป็นส่วนหนึ่งในการลักพาตัวหมาของเรา เหตุการณ์มันโกลาหลจริงๆ เจ้าแซมหายตัวไป ฉันเลยไปตามหามันที่แกลวคาเฟ่ ฉันได้คุยกับหนึ่งในลูกน้องของไดอาน่าที่นั่นด้วย เจ้าหมอนั้นบอกให้ฉันไปตามหาแซมที่บ้านร้าง เจ้าผู้ชายที่ทับแซมไว้น่ากลัวมาก แต่ดีที่โทมัสเข้ามาช่วยจัดการฉัน ฉันเลยช่วยแซมกลับออกมาได้อย่างปลอดภัย โอ้ แต่เขาจริงนะ แบบ มัน น่ากลัวนะ ถ้าเกิดแบบนี้เป็นถ้าเป็นชีวิตจริงอะคือเราเป็นตัวผู้หญิงคนเดียวอะแล้วแบบเข้าไปในบ้านร้างงั้นแบบที่มีผู้ชายอะคือก็คงจะไม่ปลอดภัยแน่นอน แล้วคือตำรวจก็ยุ่งอะไรก่อน
Oof with
ชอบมาตอนจบตลอดเลยนะมึงอะ
Shush
โอเคไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยแซมก็ปลอดภัยแล้ว
Abi.
นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เฮ้ยโอเค โอเค ตอนนี้อีกแป๊บหนึ่งเจแอนน่าจะมาแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราเหม็นตัวเองมากเลยอาบน้ำสักหน่อยดีกว่า อาบน้ำดีกว่านะคะ เฮ้ย เฮ้ย กว่าจะผ่านเรื่องร้ายๆมาได้นะคะ เอาเป็นว่า EP นี้เข้มข้นมากๆพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา พอกันแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะ เอาไว้เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน EP หน้าเนาะ
Ah.
เฮ้ย โอเค หลังจากเรื่องเหนื่อยๆนะคะ เราจะได้แบบพักผ่อนหย่อนใจบ้าง ยังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และมาดูกันว่า
Ah.
EP หน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะคุณ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอลาไปด้วยภาพแสนอันน่ารักของเจ้าแซมนะคะ แซม ของเจ้าแซมนะคะ ดูสิตามันแป๋วมากเลยนะคะ
Oh.
แกปลอดเป็นเด็กดีนะ
E.
แกเป็นเด็กดี แกปลอดภัยแล้วจะเด็กดีเจ้าหมาน้อย